ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นป สาม นะคะ วันนี้นะคะลูกเราก็จะมาขึ้นเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ การลบเนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะลูก ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ หาคำตอบนะคะลูก อ่ะ ทีนี้เราก็มาอ่านโจทย์ก่อนนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะลูก อันนี้คือโจทย์เนาะ มันจะคล้ายๆการบวกที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะลูกเนาะ อ่ะ เรามาอ่านกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าชาวสวนปลูกต้นมะม่วง สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต้น ปลูกต้นทุเรียน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ต้น ชาวสวนปลูกต้นมะม่วงมากกว่าทุเรียนกี่ต้นนะคะ อ่ะ เราก็มาเขียนคำตอบลงไปโดยการเขียนคำตอบนะคะ ในตัวนี้เขาก็บอกไว้แล้วว่าโจทย์ปัญหา แปลว่าเราก็ต้องเขียนไอ้เจ้าปัญหาที่เขาถามเนี่ยลงไปด้วยนะคะ เขียนไปตรงนี้นะคะ พร้อมนะคะคำตอบนั่นเองนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยคุณครูรู้ว่าทุกคนนะคะทำได้เนาะ เพราะว่าเขาถามอ่ะต้นมะม่วงเนาะ ปลูกต้นมะม่วงไป สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต้น ต้นทุเรียน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ต้นนะคะ เขาอยากรู้แค่ว่าไอ้เจ้ามะม่วงเนี่ยมากกว่าทุเรียนเท่าไหร่ ก็แปลว่ามันเป็นการลบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราจะตั้ง อ่า ตั้งตัวมากตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยเนาะ ขอตรงนี้เนาะ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูก อ่า ขอเป็นกระดาษทดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สามพันสี่ร้อย อ่ะ อันนี้เป็นกระดาษทดของคุณครูเนาะ หนูก็สามารถเอาสมุดทดของหนูขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อเนาะ แล้วก็ข้อสองถึงข้อห้าให้เด็กๆทำเองนะคะ อ่า ข้อนี้ เราก็ตั้งจำนวนที่มากกว่าขึ้นใช่ไหมคะ ชึบ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ลบด้วยเท่าไหร่คะ จำนวนที่น้อยกว่านะคะ เอาจำนวนที่น้อยกว่าเนี่ยมาตั้งข้างล่างนะคะ หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แบบนี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปค่ะลูก เราให้มันมาลบกันเนาะ ห้าค่ะ ลบสองได้ไหม ลบสองข้างบนไม่ได้ใช่ไหมคะ สองนะคะ ก็เลยไปยืมแปดมานะคะ ตัวเองก็เลยกลายเป็นสิบเท่าไหร่คะ สิบสอง ใช่ไหมคะลูก อ่า ตัวเองก็เลยกลายเป็นสิบสองนะคะ อ่า ตัวเองเป็นสิบสองนะคะ อ่า ทีนี้มีอยู่สิบสองแหละ มีอยู่สิบสองค่ะลูก ลบออกไปห้า เหลือ เจ็ด ใช่ไหมคะลูก อ่า เหลือเจ็ดนะคะ คุณครูจะสลับไปสลับมาอย่าเพิ่งงงนะคะลูก พอดีว่าครูสลับปากกาให้เด็กๆดูชัดๆเนาะ อ่ะ ตรงนี้เหลือเจ็ดนะคะ แปดนะคะ แปดโดนยืมไปแล้ว โดนยืมไปเท่าไหร่คะลูก โดนยืมไปแล้วหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ต้องเหลือเจ็ด อ่ะ ทีนี้เก้าค่ะ เก้าตัวนี้ลบกับเจ็ดได้ไหมคะ เก้าลบกับเจ็ดได้ไหม เจ็ดตัวนี้นะลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ เจ้าเจ็ดก็เลยไปยืมสี่มาเป็นสิบ สิบเท่าไหร่คะ สิบเจ็ดนะคะ เป็นสิบเจ็ด อ่ะ มีอยู่สิบเจ็ดและ เก้าลบกับสิบเจ็ดได้เท่าไหร่คะ อ่ะ สิบเจ็ดขึ้นมา ลบออกไปเก้าค่ะ เหลือเท่าไหร่คะลูก อ่ะ เอาเก้าไว้ในใจ แล้วนับไปสิบเจ็ด เอ้ย แล้วนับไปถึงสิบเจ็ดสิ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปลว่าเหลือเท่าไหร่คะลูก แปดนะคะ อ่า เหลือแปด ต่อไปค่ะ สี่ค่ะลูก สี่โดนยืมไปแล้ว หนึ่งค่ะ เหลือ สามค่ะ อ่า สามกับหนึ่งลบกันได้หรือยังคะลูก หนึ่งข้างล่างตัวเนี้ย สามกับหนึ่งลบกันได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าสามตัวข้างบนเนี่ยมันมีจำนวนที่มากกว่าหนึ่งตัวนี้ใช่ไหม อ่า สามนะคะ ลบออกไปหนึ่งเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ ครูว่าต้องมีทุกคน อ่า ทุกคนต้องตอบได้เนาะ สามลบหนึ่งนะคะ ก็เหลือสองนะคะ ส่วน ส่วนสามตัวนี้นะคะลูก ไม่ได้โดนยืมไปเลยใช่ไหมคะ ไอ้เจ้าสามสีม่วงเนี่ยไม่ได้มีใครยืมไปเลยนะคะ ก็เป็นว่าสามตัวนี้เนาะ ก็เลยมาลบกับสองตัวนี้เลยนะคะ อ่า มีอยู่สามลบออกไปสองเหลือหนึ่งนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะมาเขียนลงตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเอาไอ้ตรงนี้มันมาด้วยนะคะลูก นี่ ตรงนี้นะคะ ลงมาเขียนด้วย อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เอาใหม่ ถึงตรงนี้นะคะลูก อ่า ตัดคำว่ากี่ออกนะคะ เราก็ใส่คำตอบลงไปแล้วค่อยมีหน่วยก็คือต้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเขียนลงเลยเนาะ อ่ะ คำตอบก็คือ ชาวสวนนะคะ ตอบนะคะ อ่า ชาวสวน ปลูกต้นมะม่วง มากกว่า ต้นทุเรียน เท่าไหร่คะลูก คุณครูบอกเมื่อกี้ หนึ่งพัน สองร้อย แปดสิบเจ็ด หน่วยก็คือต้นนะคะ อ่า แบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่คอมมาตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะลูก โอเคเนาะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็น เป็นหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ หน้าที่ สามสิบห้า นะคะ อันนี้หน้า สามสิบสี่ นะคะลูก ต่อไปหน้า สามสิบห้า เลยนะคะ หน้า สามสิบห้า นะคะ เขาให้ อ่า แสดงวิธีทำเนาะ ไม่ได้เขียนแบบตอบแบบเหมือนเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เป็นการแสดงวิธีทำ อ่ะ ลืมบอกไปนะคะ บางคนอาจจะงงว่า อ้าว ทำไมคุณครูนะคะ เขียนตัวเลขไทยตรงนี้นะคะ เพราะว่าให้หนูสังเกตตรงนี้ค่ะลูก มันเป็นตอบตอบนะคะ ลูก ตอบตรงนี้ แปลว่าไอ้เจ้าตัวเลขพวกนี้นะคะ ตัวเลขเนี่ยที่ลงมาเขียนในเส้นตอบเนี่ย จะต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะ เหมือนที่หนูเคยทำเลยอะลูก โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาหน้านี้ค่ะ แสดงวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าคิดสี่ขั้นแสดงเฉพาะลงมือทำนะคะ ก็คือเราก็เอาพวกตัวหนังสือพวกนี้นะคะ มาเขียนตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ลงมือทำนะคะ อ่า แล้วก็เขียน อ่า ตัวเลขเนาะ แล้วก็มีคำตอบนะคะ และไอ้เจ้าพวกที่เราคิดอย่างนี้นะคะ ลูก เหมือน เหมือนหน้าฝั่งขวามือเนี่ย ที่เราคิดในกระดาษทดเนี่ย เราก็คิดในกระดาษทดไป แล้วเราก็มาเขียนคำตอบลงใน อ่า หนังสือนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่จะ ยังไงล่ะ อีก อีกส่วนหนึ่งคือเพื่อที่จะไม่ให้มัน เอ่อ ไม่สวยเนาะ ให้มันสะอาดนะคะ ให้หนังสือมันสะอาดด้วยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อ ข้อไหนดีนะ อ่ะ คุณครูขอทำข้อหนึ่งให้ดูเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวข้อสอง สามนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ ข้อหนึ่งนะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออ่านเลยเนาะ ข้อหนึ่ง ตึกวิลลิส เป็นตึกสูงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา สูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ฟุต และตึก ซี เอ็น เป็นตึกสูงที่สุดในประเทศแคนาดา สูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ฟุต ตึกใดสูงกว่ากันและสูงกว่ากันเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือเขาถามสองอย่างนะคะ เพราะว่าเนี่ยที่ทำให้ดูข้อนี้เพราะว่าบางคนอาจจะงงแล้วไม่อยากทำข้อนี้เลย หรืออาจจะหาแค่คำตอบว่าสูงเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้บอกว่าสูงกว่า อาจไม่ได้บอกว่าตึกไหนสูง อาจจะบอกแค่ว่า สูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลย เรานะคะจะตั้งคำถามนะคะ ที่ ที่ เอ่อ มีตัวเลขเนาะ อ่ะ ตั้งประโยคนะคะ ขอโทษทีนะคะ ตั้งประโยคนะคะ ที่มีตัวเลขอ่ะขึ้นก่อนนะคะ แล้วไอ้เจ้าที่มันเป็นตัวเลขที่มันเป็นจำนวนน้อยต้องเอาไว้ข้างล่างนะคะ หรือไว้ทีหลังใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเอาประโยคนี้ขึ้นก่อนนะคะ ตัดคำว่าและออกนะคะลูก เอาคำนี้ขึ้นก่อนค่ะ ตึก ซี เอ็น นะคะ เป็นตึกสูงที่สุดในประเทศแคนาดา สูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ฟุตค่ะลูก อ่ะ เราก็เริ่มเลยค่ะ เขียนตรงนี้เนาะ ตึก ซี เอ็น นะคะลูก ตึก ซี เอ็น คุณครูก็จะเขียนไม่สวยเนาะ อ่า เป็นตึกสูง ที่สุด ในประเทศ แคนาดา อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถเขียนบรรทัดถัดไปก็ได้นะคะลูก เดี๋ยวคุณครูขออภัยที แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนูทำตรงนี้หนูสามารถเขียนบรรทัดที่คุณครูกำลังเขียนเนี่ยได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าของคุณครูมันไม่พอดีนะคะ ครูขอต่อบรรทัดนี้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะหมึกหายไปเลยนะคะลูก ประเทศแคนาดานะคะ สูง หนึ่งพันนะคะ แปดร้อยสิบห้า ฟุต มองเห็นกันไหมลูก นี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะเอาตึกวิลลิสนะคะ ลงมาเขียนบรรทัดต่อไปนะคะ ถ้าหนูมองไม่ชัดหนูลอกจากใน โจทย์ของตัวเองเลยนะคะ ลูกตรงนี้นะคะ เห็นเปล่า ถ้าเกิดว่ามองของคุณครูไม่ชัดเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปเลยเนาะ ตึกวิลลิส เป็นตึกที่สูง เป็นตึกที่สูง ที่สุด ในประเทศ สหรัฐอเมริกา สูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ฟุตนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เราก็เขียนนะคะ อ่า แล้วทีนี้เราก็ทำตัวนี้ก่อนนะคะลูก เอาจำนวนสองจำนวนนี้มาลบกันก่อน ถูกไหม เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่า อันไหนที่มันสูงกว่าใช่ไหมคะ แล้วมันสูงกว่าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาลบมันนะคะ ลบกันก่อนนะคะ อ่ะ มาตั้งฝั่งนี้เลยนะคะ หรือทุกคนนะคะ เขียนลงในสมุดทดตัวเองก็ได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะคะ ลบกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ห้า นะคะ ลบกับศูนย์นะคะ มีอยู่ห้าลบศูนย์ก็เหลือห้านะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่งตัวนี้นะคะ ลบกับห้าไม่ได้ใช่ไหมคะ หนึ่งลบกับห้าไม่ได้ ก็เลยไปยืมแปดมาเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนะคะ ลบออกไปห้าเหลือหกนะคะ เหลือหก แปดนะคะ โดนยืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือเจ็ดนะคะ เจ็ดเนาะ อ่า เหลือเจ็ด เจ็ดนะคะ ลบกับสี่เหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือสามนะคะ อ่า อ่า หนึ่งกับหนึ่งลบกันก็ต้องเหลือศูนย์อยู่แล้ว อันนี้เราไม่เขียนนะคะ คำตอบก็คือ สามร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ เราได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาเขียนใส่ในแบบฝึกหัดเราเลยนะคะลูก อ่ะ เขียนให้มันตรงๆก่อนเนาะ สามร้อยหกสิบห้า ฟุตนะคะ อ่ะ เขียนตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้ค่ะ เรายังไม่ได้เขียนตรงนี้ใช่ไหมคะลูก นี่ เรายังไม่ได้เขียนตรงนี้นะคะ ว่าสรุปแล้วอะไรสูงกว่าเนาะ สรุปแล้วค่ะลูก ตึกไหนคะสูงกว่า ถ้าดูจาก อ่ะ สมมุติว่าเรายังไม่ได้ลบไม่ได้อะไรกันเลยนะคะ อ่ะ หนูอย่าลืมเขียนเครื่องหมายลบตรงนี้นะลูก อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำการลบอะไรกันเลย เราก็ต้องดูออกแล้วใช่ไหมคะว่า ระหว่างสองตึกนี้นะคะ ตึกวิลลิสเนี่ยกับตึก ซี เอ็น เนี่ย อะไรสูงกว่าใช่ไหมคะ ก็คือตึก ซี เอ็น ใช่ไหมคะ สูงกว่า สูงกว่าเท่าไหร่คะลูก สามร้อยหกสิบ สูงกว่า สามร้อยหกสิบห้า ฟุตนะคะ เราก็เขียนลงไปตรงนี้เลยค่ะลูก ตึก อ่า อ่ะ ตึก ซี เอ็น เนาะ ตึก ซี เอ็น สูงกว่า ตึกวิลลิส สามร้อยหกสิบห้า ฟุตนะคะลูก แล้วหนูก็อย่าลืมขีดเส้นเนาะ ชึบ อ่า สามร้อยหกสิบห้า ฟุต ข้างล่างนะคะ ก็เขียนตอบตอบเหมือนเดิมค่ะลูก ตอบ ตอบว่าอะไรคะ ตอบเหมือนเดิม ตึก ซี เอ็น นะคะ เขาถามว่าตึกใดสูงกว่าใช่ไหมคะ ตอบก็คือ ตึก ซี เอ็น สูงกว่า และสูงกว่ากันค่ะ อ่า เขียนตามตรงนี้เลยนะคะลูก และสูงกว่ากัน สามร้อยเท่าไหร่นะคะลูก สามร้อยหกสิบห้า ฟุตนะคะ อ่า แบบนี้นะคะลูก ส่วนคำว่าตอบเนาะ ก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ข้างล่างให้มันด้วยนะคะ สองเส้นนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูก สำหรับโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งนะคะ มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาก็มี อ่า ตัวนี้ให้เนาะ ใช่ไหมคะ เขาก็มีประโยคมาให้เรานะคะ แค่ให้เรานะคะ ตั้งให้ถูกก็คือตั้งจำนวนที่มากกว่าเนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมาก็ค่อยตั้งจำนวนที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็เอาโจทย์ที่เขาถามนะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ บรรทัดที่สามนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นปสามนะคะลูก โอเคนะคะ วันนี้ก็ให้งานไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้พักผ่อนเนาะ ไว้ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ